ครับสวัสดีครับ นี่พระพญาเมืองตลาด ตลาดพม่าครับ โอ้มีปลาย่อนผมโลจักบาทนี่
กิโล20 บาทจ้ะ
กิโล20โล200โอ้ เดี๋ยว ยามก่อนหน่อไม้ครับหลายครับช่วงนี้ อันนี้มีเป็ดมีไก่หลายมาก นี่ครับพี่น้อง ไก่ตัวละ150 บาท อันนี้เป็นไก่หูบอลมั้งครับนี่มีพ่วงไข่พร้อมนะครับมีพ่วงไข่ โอ้ตัวนี้ผมย่างใหญ่เลย ไก่สามสายนะครับสามสายพันธุ์ นี่ครับพยายามกินตำบักหุ่งนะครับนี่ มีนะครับมีปูดองมีไห่ย่างเรียบร้อยเลยแม่นว่าปะ
แม่นครับ
พร้อมเลยย่างพร้อมเลย
ขาดแต่คนตำ
สตอก็มีครับครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกลับมาเอาด้วยครับนี่ครับไม่มีปูพร้อมนะครับนี่
ครับ
สวยงามมาก พี่น้องกับย่างครับร้านนี่ครับเนื้อเคี้ยวหมู หางหมู นี่ครับหมูโลจักบาทหมู หมูโลจักบาทลูก อ๋อ นี่ครับนี่หลายอย่างอันนี้เป็นพวก เสื้อผ้าเป็นพวกผ้าชุดชั้นในรองเท้าครับหลายครับนี่น้ำพงน้ำพริกเยอะแยะ นี่มีน้องพร้อม อันนี้เป็นส่วนของผักครับนี่ อันนี้เป็นตลาดพม่านะครับตลาดพม่า สวยงามมาก อันนี้ ผักนี้นี่ดูแม่ค้าผมเนี่ยคุณพี่ผมก่อนเนี่ยพี่สาวผมลูกค้าผมด้วยนะครับเนี่ย พอดีน้องเขาอยากให้ถ่ายให้ดูหน่อยบอกว่ามาตลาดไทยดูเราไม่เชื่อ ตลาดจริงๆมาตลาดจริงๆมาตลาดจริงๆนี่ว่าจะมาหากับข้าวไปกินเย็นเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ นี่ฝั่งนี้เป็นขนมฝั่งนี้ผักนะครับผักเคลื่อน โอ้โหสดๆทั้งนั้นเลยครับผักสวยมากนี่ผักบุ้งแก้วด้วย กำลัง10 บาทมั้งครับนี่ สวยงามมากนี่ครับ ลูกหลานก็จะมาซอยคุณพ่อคุณแม่คุณยายขายของนะครับเนี่ยหลานๆ เก่งมาก นี่เป็นขนมเบื้องยวน นี่ครับเยอะแยะ นี่เป็น อาจจะเป็นพวกเบเกอรี่นะครับอันนี้เป็นเบเกอรี่นะครับนี่ครับน้องๆมา นี่ครับช่วงนี้กำลังที่เป็น ลูกค้ากำลังเต็มนะครับช่วงนี้ เป็นเค้กเป็นเบเกอรี่นะครับฟังนี่ มาครับที่ตลาดพม่าเนี่ยครับนี่ราคาบ่แพงนะครับนี่ กล่องละ20 ถึง 25 บาทเองนะครับที่ว่าถูกมาก แฟนคลับผมนะครับมาที่ตลาดพม่านะครับขอนแก่นนะครับ ตรงขามโรงอวนแวะมาได้ครับ นี่ขนมจีนต้องถูกมากครับนี่ อันง่าย25 บาทเองถูกมากกินหาคนบ่เบิดมั้งนี่ครับนี่ พอลงปลาร้ามีเบิด นี่ครับเป็นครัวผมเองครับทุกมื้อที่มาซื้อกับข้าวอย่างนี้ครับไปเฮ็ด นี่นะครับ อันนี้เป็นไฟโลละ25 บาทมาไฟนะครับ สวยงามมาก โอ้ยยามอ้อมหรอกพี่น้องเอ้ยหลายหายไกล ไกลครับอยู่ นี่ครับเคียงหมูก็กินหลายเคียงหมูที่มีประมาณหาเคียง นี่ครับเคียงหมู ถูกมาก นี่ครับพี่แหนมพร้อมนะครับอันนี้แคบหมูพร้อมครับอันนี้ไส้กรอก มีหม่ำมีไส้กรอกครับฟังนี่ถ้าเบิร์ดออกเครื่องเดียวพอโอ้ยที่ไปท้ายฟังหนึ่งเห็นไหม นี่ครับอาหารโอ้ตัวใหม่สดๆเลยครับนี่ตัวใหม่หวานพร้อมมั้งนี่ สดๆเลย มีลาบอันนี้ลาบหมูก็ครับนี่ ลาบหมู เจ้าบาทครับนี่ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงอ้อมปูเจ้าบาทอ้อมปู โอเคเห็นแล้วแนวกิน ถ้าน้องใหม่บ่ไหวครับน้องใหม่แค่เก่า นี่ครับอาหาร เยอะแยะมาก มาครับก็มานะครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับกับแวะมานะครับมาตลาด นี่ปลาทูนะครับ ชิ้นละ35 บาทโตบักยางใหญ่เลย นี่ครับอู้ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่ครับใหญ่ อันนี้เป็นย่ำครับเป็นส่วนของย่ำ อันนี้อาหารทะเล อาหารทะเลโอ้อันนี้มีหมูปลาพร้อมเลยนี่ นี่ครับอาหารทะเลเป็นหมึก กุ้งหมึกกุ้งปู โอ้ครับนี่ครับหมึกกุ้งปู สวยงามมากครับปู อันนี้เป็นแผงไข่ แผงไข่ก็อยู่โอ้ถือว่าถูกครับถูกครับ ผมเพิ่งซื้อไปเมื่อก้อนนี่เองเหลือหลายอยู่ป้า <laughs> วันนี้มาเบิ่งราคานะครับทายนะครับอันนี้เป็นรองเท้าเลยครับเนี่ย พี่น้อง อยากมานะครับแวะมาเลยนะครับนี่ ตรงนี้มีดีแน่นอน ตลาดพม่านะครับ หรือตลาด หน้าโรงอวนขอนแก่นนะครับ แวะมาเลยครับอันนี้ก็จะเป็นพวก gift shop นะครับนี่เป็นของพวก gift shop เยอะเยอะครับผมเดินแค่ ค่อนเดียวเองนะนี่ไม่ได้ไกลเลย อันนี้ก็จะเป็นของพวกแบบเบตเตอร์เลตนะครับ นี่ทุเรียนโลละ20 บาทเอง อุ้ยสวยมาก เป็นหมอนทองเนาะนี่เนาะ
หมอนทองครับ
โอ้
ลองแต่งเนื้อดูก่อนนะครับ
200โอ้ นี่ครับคนนี้ก็จะเป็นขนมอันนี้เป็นขนมจีนน้ำยา นี่ประเภทย่างเลยนะครับบาร์บีคิวเลยย่างเลยครับบาร์บีคิว นี่ครับบาร์บีคิวย่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะครับ กับข้าวสบายๆช่วงนี้กำลังพลุกพล่านนะครับช่วงนี้กำลังเยอะ นะครับพี่น้องมาเยอะนะครับตอนเย็นมาเจอกันที่นี่แหละครับพี่น้องเรา นี่เป็นขนมหวานของคุณแม่อร่อยมากขนมหวานตรงนี้เนาะแม่เนาะอร่อยเนาะ มั่นใจได้นะครับตรงนี้ ผมให้น้องมาซื้อทุกวัน นี่ครับก็จะเป็นฝั่งอาหาร นี่ครับนี่ คุณภาพปลาทูนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนี่35 40 บาท 40 บาทนี่ครับตัวยังใหญ่เลยครับนี่40 70 90โอ้ใหญ่ครับ นี่เป็นแหนมคุกนะครับแหนมคุก
เดี๋ยวนะครับยำแหนม
สวยงาม
ยำไก่แซ่บครับ
นี่ครับแหนมคุกยำแหนมคุกครับนี่คุณพ่อว่าอร่อยแน่นอน
เริ่มต้น 20
เริ่มต้นแค่20 บาทเองนะครับมานะครับตลาดพม่านะครับแวะเข้ามานะครับสำหรับ
อร่อยนะครับ
ผู้ติดตามนะครับเพื่อนๆผมนะครับแวะมานะครับอร่อยแน่นอนนะคุณพ่อบอกอร่อยแน่นอน เอาเดี๋ยว ก็คงจะต้องเจังกันสุดท้ายก่อนนี่อาหารที่ผมมาประจำนะครับ นี่ครับนี่ ร้านไก่ทอดผมนี่ครับนี่อาหารโปรดผมทุกวันเลย ต้องไปดูก่อนนะครับดูใกล้ๆมีข้าวเหนียวมีอะไรด้วย นี่ครับร้านไก่ทอดขนมจีนข้าวเหนียวนะครับไก่ทอด ครับด้วยนะครับตรงนี้ นี่ ผมเป็นลูกค้าประจำเลยข้าวเหนียว15 บาทไก่ทอด20 บาทอยู่ได้แล้ว นี่ครับ เยอะแยะครับมาครับมาเลือกเลยครับแถวนี้ นี่ครับคุณพี่ใจดีแต่ก่อนผมมาเปิดหมวกอยู่แถวนี้พี่เขาช่วยให้กับข้าวให้ขนมไปกินบ่อยนะครับที่นี่ มาเปิดหมวกทำบุญนะครับ มีมันเทศนี่ครับมันเทศกับมีครับพี่น้อง หลายๆเลยครับ เอาครับพี่น้องครับก็เสียใจครับนี่แหละครับเดี๋ยวเขาจะว่ากันใหม่เดี๋ยวหาซื้อของก่อนกลับบ้านก่อนนะครับ พี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ